นี่ก็พยายามจะต่อยหมัดแต่ตอนนี้นี่ไม่ค่อยถึงตัวครับ นี่ครับ ไม่ค่อยโดนแข้งซ้ายครับแต่ว่าหมัดมันทำหมัดเยอะจริงๆ แต่เด็กเหมือนลิ้มรสไปแล้วนะครับในยกแรก เดินไล่ต่อครับมุฮัมมัดโอซิเวีย จากอิหร่านครับตอนนี้แหมมาไม่โดน เหลี่ยมตาพลิ้วเลยครับตอนนี้ผมได้ยินเสียงความคิดของคนอื่นแล้ว เมื่อไหร่เวลาจะหมด อยู่ยกนี้ครับ มา ช่วงท้ายครับ อ่า แน่นอนครับแล้วก็นี่ อาศัยลูกเก๋าครับ เหลี่ยมบิดเหลี่ยมเทลูกเอาตัวรอดครับ อามาขึ้นเข้าไปครับแหมดูครับจับแขนไปเลยจับแขนไปเลยครับ ก็หมดยกสุดท้ายครับ อ่า ต้นๆที่เปิดตัวด้วยความเร่าร้อนเลยครับเริ่มแข่งขันชกไปชกมาแก้มาแก้มาเดี๋ยวดูครับยิ่งแก้ยิ่งตีแก้หาหรือเปล่าครับจังหวะภาพช้าครับ จังหวะที่สอง หมัดนี้ครับเป็นโดนซ้ายครับ แต่กลายเป็นว่าพอหมดยกสี่ก็ ขาดเป็นเกมไปเลย เพราะหมัดซ้ายที่ได้นะครับอามัด แข้งซ้ายโคเตครับแล้วก็โดนหมัดซ้ายโต้คืนมา จังหวะขยับเข้าไปก็เจอหมัดซ้ายคืนครับเบรกไว้ก่อนครับก็มีการดักแล้วก็เบรกเกมเอาไว้ครับพอถึงตัวแกก็มีเหลี่ยมเก๋าครับเอาตัวรอดด้วยการบิดลงเอง คุณกิ๊กครับเชิญครับ
และผลการตัดสินของกรรมการนะครับ and the winner is
คุณออกมาชนะได้นะครับอย่างสวยงามครับเดี๋ยวเราพักครู่เดียวคู่ต่อไปสปอตไลท์ครับทีมงาน
น้ำพริกแกงลงไปคั่วก่อนนะคะ แล้ว ให้มันหอม พอมันหอมแล้วก็ก็ใส่น้ำ ปรุงรสตามชอบ
ทุ่มพลังช่วยเหลือทุกอย่างต้องไปได้ ที เอส ดี เครื่องดื่มผสมสารสกัดโสมเกาหลีสูตรเพิ่มฮอร์โมนเพื่อคุ้มค่า ไทยไฟท์ลีกวันอาทิตย์ที่ แปด กันยายนนี้ร่วมลุ้นไปกับรอบรองชนะเลิศศึกไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพกับศึกระหว่างทีมภาคเหนือพบกับทีมภาคอีสานใต้ธนูเงินปะทะพลอยพันล้านเพชรปรีชาปะทะสายน้ำเพชรขุนศึกเล็กปะทะจอมพลและทีมภาคอีสานเหนือพบกับทีมภาคกลางไทยบุรีปะทะเจริญสุข เดชณัฐวุฒิปะทะกรพิทักษ์กับเอกสิทธิ์ปะทะเก้าสัปดาห์ร่วมลุ้นไปพร้อมกันที่โอริกันสเตเดียมภาวนาบางกะปิถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทางช่องแปดกดเลข ยี่สิบเจ็ด กังวลเรื่องสุขภาพช่องปากครับ ไม่ต้องกังวลครับ ผมแนะนำ Colgate Total คือผู้ช่วยปกป้องที่ดีที่สุดสำหรับช่วยจัดการคราบแบคทีเรียต้นตอปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น สาม เท่า Colgate Total ช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด ไทยไฟลิ่งสนับสนุนโดย โซเฟรชมีไฮเปอร์โทนิกซอลเกลือตัวจริงเคลียร์กลิ่นปาก เครื่องดื่มผสมสารสกัดโสมเกาหลีซันซุนจากรา ที เอส ดี สูตรเพิ่มทอรีน ท่านผู้ชมครับเรากลับมาเดือดกันต่อนะครับกับซุปเปอร์ไฟท์ในพิกัดน้ำหนัก
เออ ไม่ได้ไปทำงานเหรอ
หกสิบสาม กิโลกรัมครับ และนักมวย White Corner He's from พะอัน
อ้าวโทรไปโทรมาเล่นเนี่ย
ประเทศเมียนมาครับ
เออเล่นไปทำงานเปล่าลูก
Please welcome ขุนศึกเมืองพะอันฮาราวิ
อ๋อพรุ่งนี้ร่มจะมาเอาไอ้สามแมงมันเนี่ยเด้อมันนึ่งเหนียว
น
เออหนูคายแบบไม่จะนึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ทอดหมูให้แล้วก็เออเอาช่วงมาเด้อเอาจักรยานไป แล้วก็เอาเอาไปล็อกคอมันคอมันสาย มันไม่ปั่นอยู่เขาแม่ก็ลืมวันวะ แม่ วันนี้วันอาทิตย์รู้ว่าเลยมาไง
อันนี้ของเราจะใส่มะนาวแล้วนะคะ
ลูกเอารถช่วงมาลูก เออ
ใส่น้ำมะนาวสด
เอาได้มากินข้าวนี่เดี๋ยวแม่นึ่งข้าวเหนียวทอดหมูไว้ แม่ดูมวยอยู่ กินข้าวกับยังอ่ะ เหรออืม แล้วแม่กินผักกิน
และนักมวย Black Corner ครับ come from he's from Aberdeen ประเทศสกอตแลนด์ครับ Please welcome
น้ำนี่แหละกินสองคนซุป กินสองคน กินหมดเกือบร้อย วันหนึ่ง มีขโมยมาเอายา วันนี้ไม่ได้ไปเขาก็ได้มาปลาสูบเขาให้บ้านปลาหลิวต้มกินหมดแล้วก็มันไม่ต้มในบ้านอยู่พูดไหม ทีนี้กินได้อยู่ก็ เขาคนนี้ก็ทำปลาให้กิน แม่คิดจะซื้อหมูอ่ะแต่เรื่องข้าวเหนียวไง แล้วก็ทอดหมูทอดปลารอ
อืม
ต้องกินข้าวเช้าเราก็กินนี่แต่แม่ทำไม่รอเออแม่สามแมงไม่ได้มาวะ
เยอะกระมัง
กลับมาลุยกันต่อนะครับกับคู่ที่สามของรายการครับมาดูต่างชาติกันบ้างมีกรรมการถาวรอินอุดมเป็นผู้
เอาเอา รอเอารถพ่วงมานะลูกนะ เออรถพ่วงมาแล้วเอา
พอ
ชี้ขาด
จักรยานมาไปล็อกคอจะได้บอก
เริ่มเดือดใส่ใบมะกรูด
ฝั่งคะแนนมีกรรมการสุวิทย์อภัยโสกรรมการไพบูลย์สุมุขชาติและกรรมการสุกิจคำประยูนครับ
ล็อกคอมัน มันไม่พังแต่ว่า พอมันสายมันต้องไหนมันอ่ะเอาไม่ว่าจะให้เขา
คู่นี้เดี๋ยวมาดูครับรับแรงโอ้โหนี่ฮะรอยสักนี่พร้อยเลยครับ
ทำล็อกให้ให้มันอยู่เลย ให้มันขี่คนละคัน
ก็ถือว่าคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีครับเจอกับฮาลาวินครับ
ก็ผูกรวมกันมันก็ขี่มันยังไม่ต้องขี่
ที่ฟอร์มนี่ต้องบอกว่าเด็ดขาดมากครับล่าสุด
อ่าของไม้ไปไหนล่ะ
ไปดูข้อมูลมุมขาวก่อนครับนี่คือนักชกวัยสามสิบสี่ปีจากเมืองพะอัน
อยู่บ้านแล้วอ่ะวันนี้นี่ไม่ให้พี่แบมนะเนี่ย
ชาติเมียนมานะครับ
พี่แบมมีจักรยาน
ส่วนหนึ่งร้อยหกสิบแปดชกมาเจ็ดสิบห้าชนะสี่สิบสี่แพ้สิบสองเสมอสิบสอง
รู้ไหมลูก รู้ไหม หนูแล้วหนูหนูจะเอาไหมล่ะ
ขุนศึกเมืองพะอันฮะลาวิน
ถ้าหนูเอาก็แลกกับพี่แบมเขาเอาของหนูพี่แบมเขา
เก๋าเกมครับแล้วก็หมัดหนักด้วย
รู้ไหมล่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูครับหมัดหนักแบบนี้เดี๋ยว ดูว่าจะรับหรือรับหรือเปล่านะครับคู่นี้ครับส่วนมุมดำรายนี้จาก
ได้ยินไหมเนี่ย เออของแม่มีโชคเลยนะ
สต็อกแลนด์
มันก็เอาคนนั้นให้พี่แบมเขาหนูก็เอาคันนี้ไป
ยี่สิบห้าปีนะครับ
ไปขี่ดีๆนะอย่าพังนะ
หนัก หกสิบสองกิโลกรัมครับ
รู้ป่ะ เออจะได้มีคนละคันไม่ไปแย่งกัน
เจจอนคอง
แล้วพรุ่งนี้มาหาแม่ไหมล่ะ
เดินทางถึงที่สามเลยครับส่วนฝ่ายการกีฬา
ใส่ใบโห ระพา
อ้าวก็ลาครูดิ
อันนี้ใส่ตามชอบนะคะ
หาหายายว่ะ
ถ้ามีก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่
ลาแม่ไปหนูไปทำไมกับโกหกเขาไปดิ
ปุ๋ยไข่มุกตามรไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด
เดี๋ยวแม่ก็จะให้ยี่สิบบาท
รถขุดคูโบต้า
แล้วถ้ามาก็ได้เงินถ้าพี่ทิพย์มาคนเดียวพี่ทิพย์ก็ได้คนเดียว
น้ำดื่มซีทู เวสนามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์
มาไหมล่ะ เออแต่พี่แบมพี่แบมเขาลาไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นมอ
สถานีโทรทัศน์ช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบ
ไปเรียนไม่ทันเขา แต่แม่นึ่งข้าวเหนียวพรุ่งนี้
เจจอคองเนี่ยถือว่าฝากผลงานเอาไว้ในรายการไทยไฟท์ลีกแล้วก็ไทยไฟท์ใหญ่มาหลายไฟท์นะครับ
อยากกินไหมล่ะ ฮะ อยากกินข้าวเหนียวนึ่งไหมล่ะ
ขณะที่ยอดอาวุธนี่ก็โอ้โหประสบการณ์ ไม่ธรรมดาครับคุ้นๆว่าน่าจะเคยเจอกับพี่แสนชัยมาด้วยนะครับ
อยากกินหรือเปล่า เออถ้าอยากกินนะแม่ฝากเขาไปให้อยากกินหรือเปล่าล่ะหมูทอด
เมื่อเสร็จแล้วก็นำมา
ค่ำคืนนี้ครับ
ราดปลาที่เราทอดเมื่อสักครู่นี้
เออแม่ทอดหมูด้วยอยากกินเปล่าล่ะ
ทางด้าน
เออแล้วแม่ฝากแม่เล็กกับพ่อลุงไปให้
แสนชัยมาแล้วนะครับ
กินเยอะไหมล่ะ
ก่อนครับ
นิดเดียวเออเดี๋ยวแม่ฝากเขาให้นิดเดียวพอ
การกับ
ไม่ต้องมาไม่ต้องกินนี่
เรียบร้อยค่ะ